ตอนเริ่มเล่นเลยคนรอบข้างไม่ค่อยเห็นหรอก หลังจากที่มีคนเริ่มเห็นแล้วอะไรเงี้ยก็จะมีเพื่อนวัยเดียวกันโทรมา เพื่อนฉันว่าแกรำไทยเก๊กดีกว่าวะ วันหนึ่งเราก็บอกว่าเฮ้ยนายไม่ได้มาเล่นอย่างเรานายไม่เข้าใจเราหรอก มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าอายุขนาดนี้แล้วไม่ควรเล่นแล้วอะไรเงี้ย มีคนพูดในทำนองที่ว่าถ้าเราเป็นอะไรไปเนี่ยก็เป็นภาระสังคม ถ้าเราเป็นอะไรไปเราก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน เริ่มเล่น longboard ปีห้าเจ็ด เพราะว่าหลังจากป่วยเป็นมะเร็งเต้านม เสร็จสิ้นกระบวนการรักษาต้องเริ่มฟื้นฟูร่างกายต้องค่อยๆเริ่มออกกำลังกายจากทีละนิดทีละนิด ดี้เขาพาไปเดินเล่นในสวน
ตอนแรกเขาก็ไปเดินแหละ ไปเดินรอบสวนไปอะไรเงี้ยก็เหมือนเขาเบื่อครับช่วงผมนั่งพักนั่งอะไรเงี้ยเขาก็หยิบสเก็ตมา ลองไถผมก็ได้บอกเขาว่า มันลื่นนะ แค่นี้ครับเขาก็เออลองก่อนลองก่อน ได้ล้มเลยทีนี้ ประตูประตู
โอเคไหมแม่
เป็นไรไหม
โอเค เราเรามีความรู้สึกว่าถ้าเรากลัวเราจะไม่กล้าทำอะไรเลย อืมบางคนกลัวไปซะหมดเลยนะกลัวจะจนกลัวจะตายกลัวจะเป็นภาระครอบครัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอย่างมาเล่นสเก็ตก็กลัวว่าจะเจ็บเนี่ยแต่ว่าเราก็แค่เปลี่ยนจากความกลัวมาเป็น ทดลองทำ
แม่ก็ทำให้เราเห็นแล้วว่าเนี่ยแม่สู้ ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเราเราเป็นอย่างเงี้ย เราก็จะนึกถึงแม่แหละว่า เราก็จะต้องเข้มแข็งให้ได้แบบแม่
จริงๆคิดไว้ตั้งแต่เด็กอะนะว่า ว่าเราไม่ควรจะกลัวอะไร เหมือนมะเร็งอะคนทุกคนก็กลัวว่าเป็นเป็นแล้วตายแน่ๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็แค่ยิ้มสู้ยอมรับความจริงอะ ความกลัวมันจะหายไป